ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดียามเย็นครับพี่นะครับวันนี้ลงคลิปอีกแล้วนะครับพี่พี่พี่ๆก็ทักกันเข้ามาเลยนะครับวันนี้ครับมามาชมองค์แรกกันเลยพี่นะครับมาชมองค์แรกกันเลย นี่พี่เป็นพระศรีวลีนะครับเป็นพระศรีวลีนะครับพี่พี่อ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับ องค์นี้นะพี่นะเป็นพระศรีวลีนะครับอ่ะซูมให้พี่ดู นี่ครับพระศรีวลีหลวงปู่ศิลานะครับพี่แจกทานนะครับพี่ อ่าสร้างเพียงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ อ่าพี่ๆครับ เป็นรุ่นแรกนะครับพระศรีวลีรุ่นแรกด้านหลังเห็นไหมครับรวยล้านล้านนะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์หกสามนะครับพี่ๆสองให้พี่ๆดูอันนี้เลี่ยมนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ มีมวลสารหลายชนิดนะครับพี่เช่นเหล็กไหลนะครับพี่ๆผงตะไบฟันหลวงปู่เล็บหลวงปู่เกศาหลวงปู่ข้าวก้นบาทเทียนชัยนะครับอ่าแล้วก็มีพุทธคุณนะครับด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวยนะครับพี่ๆอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมให้ดูนี่ครับ นี่หลวงปู่ปลุกเสกครับพระศรีวลีนะพี่ๆนะนี่ครับให้พี่ๆดู อ่า นี่ครับพระศรีวลีรุ่นแจกทานนะครับนี่ครับมีเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับพี่ๆรันเลขนะครับพี่รันเลขนะเห็นไหมครับ ผมเปิดองค์นี้นะครับพี่ สามพันแปดร้อย นะครับขอ สามพันแปดร้อย นะครับพี่อ่าราคานี้นะครับ ผมเอา สามพันแปดร้อย นะครับพี่ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับ ไม่มีลงนะครับพี่อ่านะครับ ขอราคานี้ไว้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะพี่ พระศรีวลีนะครับองค์ต่อไปครับองค์ต่อไปมา องค์ต่อไป เป็นอะไรมาดูกันนะครับ นี่ครับพี่พี่ อ่าครับพระกุเวนอธิบดีนะครับนี่ครับพระกุเวน นะครับธนบดีเศรษฐีสัมพลนะครับนี่ครับผู้บันดาลความมั่งคั่งร่ำรวยและโชคลาภครับ อ่าพี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ ทองแดงนะอุดมวลสารนะครับ อ่าผมให้ดูนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพระกุเวนอธิบดีนะครับนะครับแห่งยักษ์นะพี่นะ หนึ่งพัน ปีนะครับผู้รักษาปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะพี่นะ ในทิศเหนือนะครับอ่านะครับถือเป็นท้าว เวสสุวรรณที่เก่าแก่นะครับอีสานใต้นะครับพี่นี่ครับดูดิครับพี่พี่ โอ้โหพี่เนื้อทองแดงนะครับอุดมวลสารพุทธคุณนะครับพี่นี่ครับ อุดมวลสารพุทธคุณนี่ครับต่อโค้ด อ่านี่ครับ อ่ายิงเลเซอร์นะครับพี่ปูศิลาเสกนะครับ หมายเลข number หมายเลขนี้หมายเลข ผมให้ดูนะครับสี่แปดหกแปดโอ้โหเลขสวยด้วยนะพี่นะ สี่แปดหกแปดนะครับพี่ สร้างเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับพี่ๆ ผมจะพูดให้ฟังนะครับนิดหนึ่งนะพี่นะ นี่ครับ อ่านะครับถ้าใครนะครับได้ไปครอบครองนะครับพี่จะปกปักรักษาเปิดทรัพย์สินนะครับ อ่านะครับเป็นผู้แห่งความโชคลาภนะครับพี่ อ่ามั่งคั่งร่ำรวยเรียกเงินเรียกทองนะครับพี่ อ่าพี่ๆใครได้ไปบูชานะครับก็ ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับพิธี นี่ครับ พระกุเวนนะพี่นะพิธีนะพี่นะ นี่นะครับโอ้โหนะครับ มาพี่ๆเปิดราคากันเลยครับพี่ผมเปิดราคาองค์นี้นะครับพี่องค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับอุดมวลสารนะครับ อ่าพระกุเวนนะครับธนบดีเศรษฐีสัมพลนะครับพี่มีสององค์นะครับองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ องค์ละแปดร้อยห้าสิบบาท ใครสนใจทักเข้ามานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่นี่ ไปดูรายการอื่นกันต่อครับ ไปดูรายการอื่นกันต่อพี่พี่ ต่อไปนะครับเป็น รายการต่อไปครับพี่ๆเป็นรายการนี่ครับ เหรียญเปิดโลกบันดาลทรัพย์หลวงปู่ศิลานะครับพี่ดูครับพี่เป็นเนื้ออะไร พี่ครับ เนื้อฝาบาทลงยาแดงครับหมายเลขสามสองห้าครับพี่ ฝาบาทลงยาแดงนะครับพี่ๆผมส่องให้ดูครับ นี่ส่องให้ดูส่องจมูกให้ดู นี่ครับพระครูปลัดวชิรโสพลญาณด้านล่างนะครับพี่ เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับทำเนียบ นี่ครับ เป็นรายการนี้นะครับพี่สร้างเพียง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะพี่ๆ สร้างเพียง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับนี่ เนื้อฝาบาทลงยาแดงครับพี่ๆอ่านะครับ เปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับเปิดทางจากอุปสรรคต่างๆนะครับพี่ๆอ่าทำการสิ่งใดสำเร็จนะครับเมตตาบารมีแคล้วคลาดนะพี่ๆครับ นี่ครับหมายเลขสามสองห้าครับพี่ๆอ่าลองหาไปใช้ดูนะครับพี่ๆด้านหน้าเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับผมด้านหน้าเป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ให้ส่องให้ดูนะครับนี่ นะครับพี่สภาพเหรียญประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับอ่าด้านหลังเป็นยันพระพุทธเจ้านะครับ ด้านหลังเป็นยันพระพุทธเจ้านะครับนี่ครับเปล่งรัศมีนะครับพี่อ่าซึ่งหมายความ อันดีอันสูงสุดทั้งหลายนะครับพี่เปิดโลกเปิดทรัพย์นะครับ นี่ครับด้านบนนี่ครับเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับเนื้อพระบาทนี่ครับ วัดโพธิศาสตร์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่ อ่านะครับ พี่ๆสนใจนะครับพี่ผมมีอยู่หนึ่งองค์นะครับพี่ๆทักเข้ามานะผมมีหนึ่งองค์นะครับฝาบาทลงยาแดง ราคานี้นะครับพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทมีองค์เดียวนะครับ ราคานี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไป ไปดูรายการอื่นกันต่อครับพี่ๆไปดูรายการอื่นกันต่อ ต่อไปครับพี่ๆเป็นรายการนี้ครับ ขุนแผนปลาไหลเผือกครับพี่ๆ ขุนแผนปลาไหลเผือกครับ ผมมีซีนเดิมนะครับผมมีซีนเดิมอยู่สอง สี่ หก มีแปดองค์นะครับซีนเดิมนะพี่นะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูหนึ่งองค์ อ่ะผมแกะให้ดูหนึ่งองค์ แกะให้ดูหนึ่งองค์นะครับ อ่านะครับเป็นขุนแผนตะกรุดเงินคู่นะครับพี่ๆตะกรุดเงินคู่นะ มีแปดองค์นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู รับประกันแท้ทุกรายการนะครับดูดิครับพี่ ขุนแผนปลาไหลเผือกนะครับอันนี้เป็นชุดที่ผมรับเข้ามาใหม่นะครับพี่ๆผมรับเข้ามาใหม่นะนี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับพี่เดี๋ยวน้องน้องให้ดูนะนี่ครับ อ่านะครับ ยันปลาไหลเผือกนะครับตัวจะลื่นไหลจับตัวไม่อยู่มัดด้วยโซ่ตรวนนะครับหรือเชือกก็ไม่อยู่นะครับพี่นี่ครับคิดการสิ่งใดราบลื่นลื่นไหลดังปลาไหลนะครับ เจิมด้วยผงกรรมฐานหลวงปู่นะครับ หนึ่ง ในมวลสารพิเศษที่ไม่มีที่ใดในโลกนี่ครับมวลสารหลวงปู่มอบให้พี่นี่ครับดูครับ อ่านะครับพี่มวลสารผงกรรมฐานนะครับที่หลวงปู่มอบให้นะครับไม่มีที่ใดในโลกนี้ครับพระยาปลาไหลเผือกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ดู ผงกรรมฐานหลวงปู่ศิลาประกอบด้วยมวลสารหลักหกอย่างนะครับพี่นี่ครับเกสาโลมานะขาทันตาตะโจและมวลสารพิเศษ นะครับนี่อธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับพี่พี่ อ่านะครับนี่ครับอยู่ในสมุดนะครับ นี่ครับพญาปลาไหลเผือกนะครับพี่พี่ครับ นี่ครับพิธีพี่พี่พิธีปลุกเสกนะครับดูดิครับ นี่ครับ โอ้โหพี่พี่ พี่พี่สนใจทักเข้ามานะครับพี่ผมขอเป็นราคา ราคาเดิมอยู่นะครับพี่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่านะครับเป็นราคานี้อยู่นะพี่นะ ถ้าเดือนหน้านะครับราคาน่าจะขยับขึ้นนะพี่อันนี้เป็นชุดที่ผมได้มานะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับใครรับกี่องค์พิมพ์ปิดมาครับมีซีนเดิมเหลืออยู่สอง สี่ หก เจ็ดซีนเดิมเหลืออยู่เจ็ดองค์นะพี่ๆอ่าแล้วก็แล้วก็แกะซีนหนึ่งองค์นะครับองค์ละแปดร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะครับพี่ๆมีค่าส่ง ห้าสิบบาทนะครับ ทุกรายการมีค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นครับ จะรับกี่องค์ก็ห้าสิบบาทนะครับพี่ๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูรายการอื่นเดี๋ยวไปดูรายการอื่นพี่ๆอ่ะเดี๋ยวน้องให้ดูอีกหนึ่งรายการนี่ครับ เหรียญนี้พี่ๆครับอ่านะครับเหรียญเมตตานะพี่นะ เหรียญเนื้อทองแดงพี่ๆเนื้อทองแดงหนึ่งเหรียญอ่ะ เนื้อฝาบาทก็มีแต่ตอนนี้เอาเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเมตตาแช่น้ำมันว่านโพงหลวงปู่ศิลานะครับ ดูดิครับสวยๆรับประกันแท้นะพี่นี่ครับน้ำมันเฉมๆด้านหลังเป็นหนุมานนะครับแช่น้ำมันว่านโพงให้มีชีวิตนะครับให้หนุมานมีชีวิตเห็นไหมครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ อ่าพี่ๆน้ำมันเฉมๆองค์นี้นะครับพี่ๆผมเอานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อทองแดง อ่าพี่ๆทักเข้ามานะ โอเคเรียบร้อยครับ ก็สำหรับพี่ๆนะครับติดต่อเข้ามาหรือทักไลน์เข้ามาหรือแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆอ่านี่ครับเบอร์นี้หรือแคปแคปแล้วก็ส่งไลน์เข้ามาเลยนะครับสนใจรุ่นไหนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ